สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมนะครับของทุกราศีเนาะโดยราศีแรกที่จะดูเนี่ยจะเป็นของเราราศีเมษนะครับคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีหรือลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะชาวราศีเมษนะครับ1 ถึง 3 1ถึง 30 ธันวาคมจะเป็นยังไงบ้าง มาดูช่วงแรก1ถึง15 ธันวาคมก่อนแล้วกันเนาะ1ถึง15 ธันวาคมในส่วนของการงาน การงานเนี่ยนะว่าจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องรอคอยต้องเหนื่อยต้องยากมากๆเลย แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่รอคอยหรือสิ่งที่คุณทุ่มเทไปเนี่ยมันจะได้ผลตอบรับมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ช่วงประมาณกลางๆใกล้ๆวันที่ 15 ธันวาเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้รอคอยไว้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสงานใหม่ๆรอคอยลูกค้าใหม่ๆหรือสิ่งที่คุณต้องตั้งตารอเกี่ยวเรื่องงานจะได้รับสิ่งดีๆเข้ามา และช่วงนี้เองจะได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากคนรอบๆตัวด้วยซ้ำในช่วงแรกต้นเดือนเนี่ยนะไม่ค่อยเป็นไปตามนั้น จะโดนขัดขวางโดนตำหนิโดนบ้างแต่เข้าสู่ใกล้กลางเดือนเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นแต่เพียงแต่ว่าคุณเองยังไม่พึงพอใจ คุณรู้สึกว่ายังอยากไอ้ผลไอ้สิ่งที่คุณตอบได้รับมาในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้มันดีกว่านี้นะยังไม่ค่อยพอใจในผลงานเท่าไหร่ ในส่วนของการเงินแหละเนาะ1ถึง15 ธันวาคมเป็นยังไงบ้าง การเงินนะครับช่วงแรกเนี่ยคุณรู้สึกว่าเงินอ่ะมันอยากให้มีมากกว่านี้จังเพราะว่า รายจ่ายต่างๆ สิ่งที่คุณต้องการจะไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยค่อนข้างมีเยอะนะครับฉะนั้นคุณเองเนี่ยจะมองหาโอกาสใหม่ๆ บางท่านบางคนชาวราศีเมษเนี่ยพยายามมองหาอาชีพเสริมหรือได้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยซ้ำเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเงินเท่านี้มันไม่พอใช้จ่ายนะแต่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังจะหาเงินหาทองเพิ่มเติมเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ค่อยเป็นได้ตามคาดคิดเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะ16ถึง31ธันวาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปดูในส่วนที่2เนาะราศีเมษ31 16ถึง31ธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนการงานและการเงิน การงานช่วงนี้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคเหมือนเดิมมีปัญหามีอะไรเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยช่วงก่อนหน้านี้กลางๆรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดแต่ว่าช่วงนี้ทำไม ต้องพูดเยอะต้องเคลียร์เจ้านายต้องอธิบายลูกค้าเยอะมากๆเลยบางท่านบางคนก็เหนื่อยเรื่องการเดินทางฉะนั้นช่วงนี้มีอุปสรรคเข้ามาแต่มันดีอย่างหนึ่งที่ชาวราศีเมษไม่ได้ยอมแพ้มีปัญหาอะไรก็พยายามสู้เพื่อฝ่าฟันเพราะคุณมองว่า เพื่ออนาคตนะอย่างแรกมองเพื่ออนาคตอย่างที่สองเนี่ยคุณมองว่าปัญหาต่างๆต้องจัดการเอาคุณจะจัดการได้แหละแต่เพียงแต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะการเงินช่วง 16 ถึง 31 ธันวาคมช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะมีค่านู่นค่านี่เข้ามานะครับเรื่องจิตปาถะเลยแต่เพียงแต่ว่าภายนอกคุณทำตัวใช้เงินฟุ่มเฟือยนิดนึงครับว่า ก็ใช้เงินเต็มที่อะไรเงี้ยจะทำอะไรก็ใช้ จะซื้อนู่นจะซื้อนี่ไปนู่นไปนี่ก็ใช้เต็มที่มากๆแต่ในใจค่อนข้างแป้วเหมือนกันว่าเอ๊ะเงินมันจะพอหรือเปล่าวะกับค่าใช้จ่ายแต่เพียงแต่ว่าคุณก็ เหมือนคิดว่าพอน่ะซื้อไปเหอะใช้ไปเหอะนะเพราะคุณมองว่าเดี๋ยวคุณก็หาเงินได้อีกนะครับในช่วงนี้ก็จบการดูดวงเรื่องการงานการเงินชาวราศีเมษไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมาดู ราศีพฤษภราศีต่อไปเนาะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันเนาะชาวราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนเนี่ยดวงเรื่องการงานการเงินระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงแรกก่อนเนาะ1ถึง15 ธันวาคมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกันการงานค่อนข้างเหนื่อยนะต้องลงทุนเยอะต้องทำอะไรเยอะกว่าชาวบ้านแต่เพียงว่าผลตอบรับที่ได้เนี่ยไม่ค่อยเป็นไปตามคาดคิดเท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งว่าในช่วง ใกล้ๆเข้าสู่10 กว่าเนี่ยนะไอ้ผลที่ความพยายามคุณอาจจะค่อนข้างประสบความสำเร็จนะถ้าท่านใดพยายามตามลูกค้าพยายาม ยื่นไปเสนอราคาอะไรพวกนี้หรือพยายามโทรจิกลูกค้าตามลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ช่วงนี้จะได้ข่าวดีเข้ามาแต่เพียงแต่ว่าคุณรู้สึก ยังอยากทำให้ดีมากกว่านี้เพราะคุณเหมือนคุณจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือรู้สึกว่า มันมีโอกาสทำได้มากกว่านี้ฉันขอจะพยายามทำผลงานให้ดีกว่านี้เกิดขึ้นนะครับในส่วนของการเงินล่ะเนาะ1 ถึง 15 ธันวาเป็นยังไงบ้างการเงิน1 ถึง 15 ธันวาค่อนข้างเครียดมากๆเลยเพราะรายจ่ายเนี่ยมันค่อนข้างเยอะกว่ารายรับนะรายรับมันไม่สมดุลเหมือนเมื่อก่อนมากๆเลยฉะนั้นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีความเครียดมีความกดดันแล้วช่วงนี้คุณจะพานกับคนรอบๆตัวมากๆเลยถ้าท่านใดมีคน รอบๆตัวที่ต้องช่วยเหลือจุนเจือเนี่ยคุณจะไปอารมณ์เสียหรือผ่านกับคนเหล่านั้นมากๆเพราะคุณรู้สึกว่า ไม่อยากให้เขามาใช้เงินเปลืองหรือมาเบียดเบียนเงินคุณเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะ16ถึง31ธันวาคมจะเป็นไงต่อไปนะครับ มาดูกันเนาะ16ถึง31ธันวาคมนะครับชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานช่วงนี้ปัญหายังเยอะเหมือนเดิมแต่คุณจะค่อนข้างจัดการคลี่คลายได้และช่วงนี้ใครจะมาว่าคุณอิจฉาคุณหมั่นไส้คุณใหญ่คุณจะไม่สนใจแบบช่างแม่งอะไรเงี้ยนะเพราะว่าคุณรู้สึกว่างานฉันกำลังไปได้แล้วหลายๆอย่างฉันกำลังดีขึ้นฉะนั้นไอ้คนที่ว่าคุณตำหนิคุณหมั่นไส้คุณเนี้ยคุณจะไม่สนใจนะไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนคุณเชิดใส่ไปเลยจะว่าก็ว่าไปฉันไม่สนใจหรอกนะช่วงนี้คุณจะอารมณ์ค่อนข้างแบบว่าไม่จำเป็นต้องแคร์ใครฉันยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ในช่วงนี้การงานก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับในช่วงนี้ในส่วนของการเงินล่ะเนาะ16ถึง31ธันวาคมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะครับคุณรู้สึกว่ามันมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหรือมีคนที่คุณต้องคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อ่ะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะค่อนข้างรู้สึกต้องหาเงินเพิ่มเติมอ่ะนะช่วงนี้แล้วช่วงนี้คุณจะ จำกัดการใช้เงินของคุณแล้วคนรอบๆตัวคุณมากๆเลยถ้าคุณเกิดท่านใดมีภาระนะครับเพราะคุณรู้สึกว่า ต้องให้ผ่านช่วงนี้ไปให้ได้เพราะการเงินฉันต้องค่อนข้างมีเรื่องใช้จ่ายเยอะทั้งตอนนี้และในอนาคตนะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพฤษภไปแค่นี้เนาะเดี๋ยวมาดูราศีต่อไปนะครับของชาวราศีมิถุนนะครับ มาดูนะครับดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่1ถึง15ธัน1ถึง31ธันวาคมของชาวราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14มิถุนายนถึง13กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงแรกก่อนเนาะ1ถึง15ธันวาคมการงานและการเงินเป็นยังไงบ้างในช่วงแรกการงานเนี่ยนะชาวราศีมิถุนเนี่ยช่วงนี้การงานเนี่ยจริงๆมันไปได้ดีไหมไปได้ดีแต่ช่วงนี้คุณจะรำคาญคนรอบๆตัวคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายคุณเกิดขึ้นแล้วคุณจะรู้สึกค่อนข้างอารมณ์เสียและหมั่นไส้นะเพราะว่าคนเหล่านั้นจะมีพฤติกรรมทำอะไรอย่างให้คุณค่อนข้างหงุดหงิดในส่วนเรื่องงานอ่ะจริงๆมันไปได้แหละแต่ว่าคนรอบๆตัวหรือลูกค้าหรือเจ้านายบางคนเนี่ยทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกเบื่อเซ็งเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าคุณก็เองก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่บอกว่าช่างแม่งไม่ต้องไปสนใจหรอกนะเขาจะทำมันก็เรื่องของเขาไปแต่ช่วงนี้แต่ว่าช่วงนี้ถ้าใครทำไม่ดีคุณจะตีกลับเลยนะมา อะไรนะมาเหน็บคุณก็เหน็บกลับเลยมันเป็นลักษณะนี้เกิดขึ้นคุณจะไม่ยอมคนนะครับในส่วนของการเงินล่ะ1-15ธันวาคมเป็นยังไงบ้างเนาะการเงิน1-15ธันวาคมช่วงนี้ใช้จ่ายเยอะบางท่านก็ไปนู่นไปนี่ซื้อนู่นซื้อนี่เพราะว่าการเงินคุณรู้สึกว่า มันค่อนข้างอยู่ตัวค่อนข้าง control ได้นะครับนะหลายๆอย่างเนี่ยคุณค่อนข้างจัดสรรปันส่วนในการเงินช่วงนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่มันจะมีประมาณ 2-3% ของชาวราศีมิถุนช่วงนี้คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยการเงินก็ดีแต่จะมี 2% เนี่ยที่การเงินอาจจะเหมือนมันจะพลิกกลับเลยอ่ะสำหรับชาวมิถุนบางคนอ่ะมันจะแย่มากๆเลยนะช่วงนี้คนเหล่านี้ให้ระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดใครท่านใดที่เป็นฝนน้อย 1-2% เนี่ยวิธีการแก้ดวงก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินหรือถวายที่ดินนะจะเป็นการแก้ดวงได้ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะชาวมิถุน เป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูช่วงที่2เนาะ16ถึง31ธันวาคมเนี่ยชาวมิถุนเป็นยังไงบ้างในส่วนการงานการเงินเนาะในส่วนการงานก่อนละกันการงานช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาคุณต้องจัดการเยอะแยะไปหมดเลยบางท่านก็ทำงานไม่เสร็จต้องทำ OT ต้องทำงานพิเศษเพิ่มเติมจากปกติเกิดขึ้นนะครับคุณรู้สึกว่างานมันเยอะจังช่วงนี้งานค่อนข้างล้นมือแต่ช่วงนี้จะพึ่งพาใครไม่ได้และแปลกอย่างหนึ่งชาวราศีมิถุนบางท่านหลายๆคนเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มใจทำงานช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยอยากทำงานเท่าไหร่นะอยากไปนู่นไปนี่อยากพักผ่อนซะมากกว่านะครับอารมณ์ทำงานจะไม่ค่อยมี และส่วนของการเงินล่ะ16ถึง31ธันวาคมเป็นยังไงบ้างการเงิน16 31ธันวาคมเนี่ยช่วงนี้จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าคุณยังจัดการ control ได้อยู่นะเงินเนี่ย คุณมองว่าเดี๋ยวหมดไปคุณก็สามารถหาใหม่ได้ฉะนั้นคุณมองว่าการเงินช่วงนี้กำลังคล่องตัวก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับในช่วงนี้แต่ก็บอกไปเนาะเป็นจะมีชาวราศีมิถุน 1-2% เนี่ยที่การเงินแย่ แตกต่างจากชาวมิถุนท่านอื่นนะครับก็ให้ระวังนิดนึงนะถ้าอยากแก้ดวงก็เหมือนทำตามที่บอกไปในช่วงแรกที่แนะนำไปนะครับ อันนี้ก็จบของชาวมิถุนเนาะเดี๋ยวมาชู ของชาวราศีต่อไปก็ของชาวราศีกรกฎนะครับ มาดูกันเนาะ ชาวราศีกรกฎดวงการดูดวงเรื่องการงานและการเงินระหว่างวันที่1ถึง31ธันวาคมนะครับนะของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่14กรกฎาคมถึง16สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูใน การงานก่อนเลยกันเนาะการงานในช่วงแรกนี่คือ1ถึง15ธันวาเป็นยังไงบ้างการงานช่วงนี้งานเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือบางท่านบางคนเจองานที่ค่อนข้างหนักค่อนข้างเหนื่อยซึ่งคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับงานตรงนี้เท่าไหร่นะจะไม่ค่อยพึงพอใจกับงานที่ทำหรืองานที่เจอหรือบางท่านบางคนเนี่ยชาวกรกฎจะมีการว่างงานเกิดขึ้นอันนี้คือประมาณ 40% เนาะแต่ค่อนข้างอยากหางานใหม่ๆเกิดขึ้นแต่คนที่ไม่ได้ว่างงานเนี่ยจะเจองานที่ค่อนข้างหนักน่าเบื่อไม่อยากทำ ทำให้บางคนก็อยากหางานใหม่ๆเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าพอใกล้ๆกลางเดือนเนี่ยหลายอย่างจะค่อนข้างคลี่คลายนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเงินล่ะ1-15ธันวาคมเป็นยังไงบ้างการเงินเนี่ยนะครับคุณจะได้รับเงินก้อนได้รับโอกาสดีๆของเรื่องการเงินเข้ามามันทำให้คุณรู้สึกค่อนข้าง happy บางท่านบางคนมีหวยมีโชคมีลาภหรือลูกหนี้เก่าๆเอาเงินมาใช้หนี้คุณนะหรือบางท่านบางคนก็ได้เงินแบบเซอร์ไพรส์เข้ามาฉะนั้นช่วงนี้คุณรู้สึกว่าเอาเงินไปใช้ได้เต็มที่หรือบางคนก็ไม่ได้ใช้เอาไปเก็บนะเพราะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ผ่านมาเนี่ยการเงินค่อนข้างมีปัญหาพอคุณช่วงนี้มีเงินคุณเลยอยากใช้อยากเก็บตามใจคุณเกิดขึ้นนะครับนะ ก็จบในช่วงแรกเนาะ1-15ธันวาคมเดี๋ยวมาดูช่วงที่2เนาะ16-31ธันวาคมว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูเนาะ16ถึง31ธันวาคมช่วงนี้ชาว กรกฎเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของการงานก่อนละกัน การงานเนี่ยค่อนข้างเหมือนเดิมเจองานหนักงานเหนื่อยนะครับแต่คุณก็เหมือน คุณอยากเจองานที่ดีกว่านี้หลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยอยาก เปลี่ยนงานว่าอยากเจองานที่งานตรงนี้มันก็ได้แหละมันก็ไปได้แต่เพียงแต่ว่าคุณมองว่ามันไม่ค่อยอยู่แล้วมันไม่ค่อยปลื้มบางท่านบางคนเจองานที่ค่อนข้างหนักบางท่านบางคนเจองานที่น่าเบื่อหรือแล้วก็อีก 40% ของกรกฎช่วงนี้จะมีการว่างและอยากหางานใหม่ๆเกิดขึ้นแต่เพียงแต่ว่าพอช่วงผ่านไปสัก20กว่าๆเนี่ย งานหลายๆอย่างจะค่อนข้างคลี่คลายคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับหรือบางท่านบางคนก็จะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรอก เจ้านายลูกค้าเพื่อนร่วมงานพูดจาดีกับคุณทำให้คุณรู้สึก ก็มีความคลายความหงุดหงิดลงไปได้บางส่วนเนาะแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณจะค่อนข้างไม่พึงพอใจกับงานที่คุณได้รับเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่างานไปได้ดีไหมก็ถือว่าไปได้ดีนะ ในส่วนของการเงินล่ะเนาะเป็นยังไงบ้างการเงินเนี่ยค่อนข้างมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้จริงๆมันเกิดจากที่ว่าคุณคิดมากเกินไปคุณเริ่มมีความวิตกกังวลเงินมันจะพอใช้ไหม ดูสิคนอื่น มีเยอะกว่าฉันที่อยากได้เท่านี้มันมีความวิตกคิดนู่นคิดนี่เกี่ยวเรื่องเงินตลอดเวลาแต่ถามว่าการเงินคุณมีอยู่ไหมคุณมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอ้ความวิตกกังวลช่วงนี้ชาวกรกฎจะมีค่อนข้างเยอะนะครับเนาะก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกรกฎไปแค่นี้นะครับชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ